มีเลขปิดสิทธิ์แล้ว แต่ทำไมติด C305 คะเลขปิดสิทธิ์กับ C305 สัมพันธ์กันไหมอาจารย์มานพ
จริงๆมันสัมพันธ์กันครับก็คือว่าถ้าเลขปิดสิทธิ์เนี่ย ถ้าในระบบของ Endpoint นะครับก็คือ เลขปิดสิทธิ์มันจะต่างกับระบบของการ Authent นะคือการพิสูจน์ตัวตนก่อนการเข้ารับบริการนะครับก็คือเลขมันจะขึ้นต้นด้วย EP ครับ ถ้าเกิดว่า เลขที่เราบันทึกเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะในระบบของ e-claim เนี่ยมันก็จะตรวจด้วยว่าเลขนั้นถูกไหม ครับมีเลขไม่ใช่ว่า จะสามารถขอรับค่าใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องนะครับจะต้องมีเลข ที่เป็น EP ซึ่งผ่านการออกจาก Endpoint ปิดสิทธิ์นะครับแล้วก็ จะมีการตรวจโครงสร้างข้างในด้วยฮะตรวจว่ามันเป็นเลขเดียวกันไหมนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยที่ติด 305 เนี่ยก็คือว่าอาจจะไปคัดลอกเลขนะครับในกรณีนี้อาจจะทำการปิดสิทธิ์ผ่านตัว New Authent นะครับแล้วก็ได้เลข Approve Code มานะครับก็ใช้เลขนั้นเนี่ยคัดลอกมาทีนี้ตอนคัดลอกมาเนี่ยก็อยากจะให้ตรวจสอบดูครับว่ามันมีอักขระช่องว่างติดมาด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับระบบมันก็คือระบบมันจะไม่ได้ตัดทอนช่องว่างออกไปนะครับอาจารย์บันทึกมาเป็นแบบไหนนะครับมันก็จะรับเป็นแบบนั้นเพราะถือว่าได้ผ่านการพิจารณาจากอาจารย์มาแล้วดังนั้นขอให้ตรวจสอบนิดนึงครับว่ามันเป็นเลขเดียวกันไหมตัวเลขอักขระตรงกันไหมไม่มีอักขระช่องว่างติดเข้ามาหรือเปล่านะครับก็จะทำให้ไม่ติด305ครับ
ครับ